สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้บางเคสอาจจะสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูและยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธนูเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ The Magician ค่ะ และเป็นไพ่สองเหรียญ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะ เอ่อคุยกับชาววันพุธค่ะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณและชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู กรณีแรกคือบางคน เอ่อมีการเริ่มต้นพูดคุยหรือทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ เนาะ แต่คุณธนูบางคนอาจจะมีบาดแผลที่อยู่ในใจที่ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจแบบจริงๆจังๆ ก็เป็นการพูดคุยธรรมดา ทำความรู้จักกันเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ กรณีที่สองนะคะ ชาวธนู คุณอาจจะมีการติดต่อสื่อสารนะคะ กับคนเก่าๆ อ่า ที่มีการวนเวียนกลับเข้ามาแบบนี้ก็ได้ หรือชาวธนูบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่รู้จะตัดสินใจแบบไหน ไม่รู้จะเอายังไงกับในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เพราะว่าคุณน่าจะมีบาดแผลที่ เยอะพอสมควรน่ะที่รู้สึกว่า อยู่ต่อก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยในความรัก แต่จะไป ก็ไม่ได้มีแรงมากมายขนาดนั้นที่จะ move on นะคะ อืม หรือชาวธนูบางคนอาจจะอยู่ในสถานสถานการณ์ที่ เอ่อ ไปไปกลับกลับ นะคะ กับใครบางคนแบบนี้ก็ได้ อ่า อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีธนูลัคนาธนูนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ในเรื่องราวของความรักค่ะกับชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ แปด อ่า ขอโทษค่ะ ไม่ใช่แปดเหรียญ เจ็ดเหรียญนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นเจ็ดเหรียญค่ะ สี่ดาบนะคะ สี่ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่สิบไม้เท้า ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ มันรู้สึกว่ามันจะยังไม่ได้มีการตัดสินใจ จะยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรมากมาย ตัวคุณเหมือนอยากจะพักในเรื่องราวของความรักไว้ก่อน เพื่อที่จะไป เอ่อ มุ่งมั่นทุ่มเทกับในเรื่องราวของการงาน อ่า การงานหรือว่าสิ่ง อะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณแบบตั้งใจแล้วก็เหมือนกับผลลัพธ์มันใกล้จะสำเร็จแล้วอ่ะ อืม เหมือนกับคุณไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่านะคะ ถ้าทั้งที่ความจริงแล้วอะค่ะ ชาวธนู ก็มีคนพยายามนะคะ เข้ามา หยิบยื่น ความสัมพันธ์ หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณ นะคะ แต่ตัวคุณเหมือนกับยังไม่อยากจะรับ มากกว่า อืม นะคะ หรือชาวธนูบางคนเนี่ย อืม อยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจว่าจะเลือก ใครหรือจะเลือกทางไหน เป็นสถานการณ์ที่ชาวธนูในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ต้องใช้ความคิดและสติอย่างหนักมากๆเลยในการตัดสินใจ ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ ทุกเรื่องเลย รวมไปถึงในเรื่องราวของการงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีธนูลัคนาธนู กับคนที่ชาวธนูคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธนูก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้น มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ หนึ่ง ดาบนะคะ ไพ่แฮงแมนค่ะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ไฮโรแฟนต์ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ เอาจริงๆแล้วอะค่ะ ตัวคุณน่ะ ยัง ถามว่ามั่นใจไหมอะ มัน มันไม่ใช่ว่าไม่มั่นใจ แต่มันมีความกังวลมากกว่ากับความสัมพันธ์นี้ แต่จริงๆแล้วตัวคุณตัดสินใจแล้วค่ะ คุณใจลึกๆอะ ส่วนหนึ่งอะ คุณ คุณ คุณมอบมงให้กับคนคนนี้ไปแล้วอะ เออ คือมงลงคนคนนี้ไปแล้ว แต่มันเหมือนกับสถานการณ์หรืออะไรต่างๆ มันยังจัดการไม่ได้ นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันหยุดนิ่งชะงัก อืม แต่ถามว่าตัวคุณน่ะ เอ่อ รู้สึกดี รู้สึกใช่กับคนคนนี้ไหมอะ คุณรู้สึกดีนะ รู้สึกใช่ แล้วก็รู้สึกว่า กับคนคนนี้คุณนิ่งมากขึ้น ทำให้คุณนิ่ง ทำให้คุณมีสติมากขึ้น เขาอาจจะเป็นคนที่ มีคำพูดดีๆ มีคำปรึกษาดีๆ ที่ทำให้คุณได้สติในทุกๆเรื่องในการใช้ชีวิตก็ได้นะคะ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีธนูลัคนาธนูคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธนูลัคนาธนู มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ สามเหรียญค่ะ The Fool นะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่หกดาบ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ เอ่อ คุณอาจจะ คิดถึงชาว วันพุธ อืม มีชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรชัดเจนเนาะ มี เอ่อ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาด้วยนะคะ อืม คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ สำหรับตัวเขาเนี่ย เขา เขายังไม่พร้อมที่จะจริงจัง ในเรื่องของความรัก ไม่ใช่ไม่จริงใจนะ อืม แต่ตัวเขาเหมือนกับต้องการที่อยากจะเรียนรู้ ยังต้อง ยังรักอิสระอยู่ แต่ถามว่าเขาอะชอบคุณไหม เขาชอบคุณ นะคะ เขาชอบคุณ แต่ตัวเขาอะยังไม่มั่นใจในตัวคุณมากกว่า อืม คุณกับเขาอาจจะ อาจจะเจอกันหรืออาจจะทำความรู้จักกันเนื่องจากการงานมาก่อน เป็นเพื่อนร่วมงานกันมาก่อน เป็น connection กันมาก่อน หรือรู้จักกันผ่านบุคคลที่สามมาก่อนก็ได้ ทำให้ตัวเขาเนี่ยต้องการที่จะเรียนรู้คุณให้มากยิ่งขึ้น นะคะ เขาเอาจริงๆอ่ะเขาก็ยังไม่ได้ไว้ใจคุณขนาดนั้นหรอก แต่ถามว่า เอ่อ คุณคือคนที่เขารังเกียจไหม หรือเขาสนใจไหม เขาไม่ได้รังเกียจอะไรคุณนะ อืม เขาไม่ได้รังเกียจอะไรคุณ เขายังอยากที่จะ เอ่ รู้จักคุณไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะพร้อมอะค่ะอืมแต่ตัวเขาก็รู้สึกว่าตัวคุณมีโลกส่วนตัวอยู่พอสมควรเหมือนกันนะเหมือนกับเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เขาเข้าไม่ถึงอะค่ะ อืมคุณอาจจะต้องเปิดเผยให้มากกว่านี้เปิดใจให้มากกว่านี้นะคะทำให้เขาไว้ใจแล้วก็มั่นใจเนาะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูกับคนที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะเด็กถือถ้วย ควีนถือถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สองถ้วยโอเคชาวราศีธนูลัคนาธนูในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์จะมีโอกาสที่จะได้พูดคุยสื่อสารปรับความเข้าใจหรือพูดคุยเพื่อที่จะคลายความกังวลให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะซึ่ง ทิศทางจะไปในทิศทางที่ดีมากกว่านะคะอืมเนาะก็คือความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่จะได้พัฒนานั่นแหละหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ปรับเข้าหากันนะคะผ่านการพูดคุยสื่อสารนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะเก้าถ้วย อัศวินถือถ้วยค่ะ สามถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สามดาบชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะไพ่ทาโร่แนะนำนะคะในเรื่องของความรักว่า ในเรื่องของความรักถ้ามันมีปัญหาค่ะอย่าทิ้งไว้จนมันสะสมจนเป็นปัญหาใหญ่มันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆก็ได้แต่คุณจะมองข้ามไปดังนั้นอย่ามองข้ามปัญหาเล็กๆเหล่านั้นจงเติมเต็มให้กันและกัน ผ่านการสื่อสารผ่านการพูดคุยเข้าอกเข้าใจ นะคะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ